สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม 10-15% นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีนะครับปลอดภัย 100% เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire ROV แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ID @topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคนคิม stream ในเพจทุกวันนะครับผมตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับลิงก์เพจ stream อยู่ใต้คลิปนะครับอย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมกันด้วยนะครับ
ใครยืนเด่นอยู่ข้างบน สู้เขาเพื่อน เอื้อล่วง เอื้อล่วง
Watch out!
เป็นกรรมแท้
Watch out!
มาหน่อย โอ้โห เพื่อนไปฝั่งนู้นหมดเลย เวรกรรม ยืนอยู่คนเดียว ช่างเปล่าและเปลี่ยวหัวใจ มาอยู่ตรงนี้คนเดียว โอ้โห กล่องเพียบเลยว่ะทุกคน คนนี้เขาจะมา เหมือนจะมาเก็บฝั่งนี้คนเดียวเลยนะ เฮ้ย 200 IQ อย่าพึ่ง โอ้โห เกือบแตก 200 IQ เรามาแล้ว ทำให้แล้ว เออ หมด What?
Watch out!
อุ้ย สวยงาม
Excellent work.
หมดแล้ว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  อย่านะ200 IQ เจ้าอย่าเป็นอะไรนะ <laughs> ใส่เป็ดอะใส่ชุดเป็ด เป็ดเหลือง เดี๋ยวพอดึงกันอยู่สักพักบอทจะวิ่งมา แล้วเราก็จะยิงบอทสวัสดีคุณเอสครับสวัสดีคุณไตชินด้วยนะครับสวัสดีครับ
Someone has been here.
ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคนหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้อ่ะเหมือนจะมีนะ เหมือนจะมีตรง โอ้ เฮ้ย ปืนลั่นมันแล้วทุกคนเราต้องรีบปิดเกม ให้ไวเลยฮะ ให้ไวให้ไว นี่ไง ทำไม เหมือนจะเก็บโฮโลใส่มาแล้วหายไปไหนไม่รู้ มอไซค์คันเดียว เขายิงใครอยู่ไม่รู้อ่ะ สวัสดีคุณผู้ชายไร้สังกัดด้วยนะครับ โอ๊ย หลังกำแพงช่วยด้วย
Help!
ไม่น่าเลยกำเอ้ย เฮ้ย เน็ตมาเหรอ มีสโมกด้วย
Watch out!
ระเบิดทีมหมดแล้ววะเอ้ย first aid ทีมหมดแล้ววะ ต้องเลยไปปล้นละ อยู่นอกกำแพง วัดเพื่อนวัด
Oh yeah.
Watch out!
มี M4 ไหมเนี่ย โอ้โห M4 หายากจัง โอ้โห เกลี้ยงเลยทุกคน นี่แหละที่ต้องการ แต่ว่าไทยไม่มี
Search for vehicles.
Let's go
Watch out!
สวยครับ
Watch out! Watch out! Watch out!
ดูเหมือนอยู่บนนี่เลยอะบึ้มเหมือนอยู่บนป้ายเลย บนกระต๊อบโอ้ยภาพหลุดทำไมวะเนี่ยฮัลโหลสวยครับ
Watch out!
ตรงไหนวะทุกคน เออสวยงาม
Watch out! Form up on me.
เหมือนจะตรงบ้านเลยนะ บ้านข้างล่าง แล้วก็อาจจะมีงูแถวนี้ด้วยนะ
Watch out!
ข้างบนก็ยังมีคน หามุมยิงฟรีก่อนทุกคนเฮ้ย เฮ้ย มี รอเก็บยิงฟรีได้เลยทุกคน ไปก่อนเลยหนึ่ง ไปก่อนเลยสอง ไปก่อนเลยสาม โอเคเหลือสองคนนะ ไม่แน่อาจจะอยู่ฝั่งเพื่อนหมดเลยนะครับ อุ้ยตกใจ นึกว่าเขางูอยู่ ซ้ายมือคิมมีไหมเนี่ย ขับรถหาน่าจะ work สุด รถน่าจะเหลือเยอะอยู่ แล้วก็ยางน่าจะไม่แตก เหลือครึ่งหนึ่ง โอ้ย ภาพหลุด ไม่นะ อะไรครับเนี่ย หลุดทำไมตอนนี้เนี่ย กำลังเดือดเลย มา ขึ้นรถกัน ขึ้นรถกันพวก ไม่ไปหรอ จบแล้ว
Watch out!
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเดินเลย เฮ้ย เฮ้ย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 
Watch out! Marked a location. Marked a location. Watch out!
ทำจริงด้วยมัน
Watch out!
สวยครับ เกี้ยง ไก่อีกแล้วพี่คิมมากินไก่ จัดไปฮะ เรียบร้อย ไก่ตัวแรกเลย ตัวแรกแล้วก็เกมแรกด้วยนะฮะ สวยงาม